มะลิพานุกไปโรงเรียน แอบใส่มันในกระเป๋านักเรียนเพราะไม่ไว้ใจใคร มันทำเสียงปุ้งปุ้งและขยับจนนักเรียนรอบข้างเริ่มสงสัย เสียงดังสนั่นในคืนเงียบสงบ เด็กหญิงมะลิเปิดหน้าต่างเห็นแสงไฟตกลงข้างบ้าน ในควันจางๆเธอเห็นสิ่งมีชีวิตเรืองแสงสีฟ้าม้วนตัวเหมือนแมวขี้อาย มะลิลูบมันเบาๆมันเปล่งเสียงปุ้งแล้วขยับหางมาพันเธอ เธอยิ้มและรู้ทันทีว่ามันเข้าใจเธอ แม้ไม่พูดสักคำ เธอตั้งชื่อให้มันว่านุก คลิปจากกล้องหน้ารถเผยดาวตกเมื่อคืนขึ้นหน้าข่าวทุกช่อง หน่วยล่าดาวของรัฐเริ่มเคลื่อนไหว พร้อมอุปกรณ์ตรวจจับชีพจรจักรวาล มะลิพานุกไปโรงเรียน แอบใส่มันในกระเป๋านักเรียนเพราะไม่ไว้ใจใคร มันทำเสียงปุ้งปุ้งและขยับจนนักเรียนรอบข้างเริ่มสงสัย ระหว่างเล่นในห้องเก็บของ มันกลายร่างเป็นกระถางต้นไม้เดินได้เพื่อแอบซ่อนตัว มะลิตกใจแต่กลับหลุดหัวเราะ เธอเริ่มผูกพันกับมันจริงๆ บ้านเธอถูกค้นโดยหน่วยล่าดาว พ่อแม่ไม่รู้เรื่องแต่มะลิแอบพานุกหนีออกทางหลังบ้าน กระเป๋าสะพายของเธอสั่นตามชีพจรของสิ่งมีชีวิตในนั้น พวกเขาหลบเข้าไปในสวนสนุกร้าง นุกเปลี่ยนร่างเป็นม้าหมุนกลม มะลินั่งพิงมัน เธอหลับเป็นครั้งแรกโดยที่ไม่มีฝันร้าย นุกถูกจับไปมะลิถูกแยกตัวออกมา แต่ในคืนที่เงียบที่สุดเธอได้ยินเสียงปุ้งแผ่วเบาในหัว มันกำลังส่งสัญญาณกลับมาผ่านสายสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา นักวิจัยบางคนเริ่มลังเลเมื่อเห็นนุกร้องไห้ มันไม่ใช่แค่พลังงานแต่มันรู้สึกจริงๆ พวกเขาต้องตัดสินใจว่าจะใช้มันหรือปล่อยมันกลับบ้าน คืนหนึ่งหลังจากทุกอย่างสงบลงมะลิกลับมายืนที่ลานดาวตก เธอเงยหน้ามองฟ้าและยิ้ม บางสิ่งตกลงมาในหัวใจเธอไม่ใช่ดาว แต่คือความอบอุ่น